<laughs> ฮายมีคนหรือเปล่า
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one horse open sleigh. Jingle bells, jingle.
ไปเลย น่ารัก ดูเธอกับจริงๆตื่นตาตื่นใจกับกวางตัวนั้น จริงค่ะคือแบบ คือปกติอะเวลาแบบเขาตกตกแต่งแบบเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมก็จะเป็นแบบต้นคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่ว่า คือไม่ไม่เคยเห็นแบบว่า กวางแบบนั้นนะทุกคน ใช่คือ เห็นเจอเจอกวางที่สนามบินใช่แล้วก็แบบ มันขยับหัวด้วยก็เลยแบบว่าเรียกให้แบบเฮ้ยจริงๆดูสิอะไรเงี้ยแล้วก็แบบตื่นเต้นแล้วก็แบบแบบชวนจริงๆไปถ่ายรูปกันอะไรเงี้ย <laughs> กวางเกือบขวิดหัวพี่ <laughs> กวางไม่เจ้าชู้กวางเลนเดียว โอเคเลยกวางเลนเดียว จริงหรือเปล่ากวางเลนเดียวจริงหรือเปล่า <laughs> กวางเลนเดียวแล้วแล้วคนเลนเดียวหรือเปล่าคะ